ลุงข้างบ้าน
สวัสดีทุกคนนะครับ พบกับช่องลุงข้างบ้าน และวันนี้ผมจะมาพูดถึงตัวละครในเรื่องพรหมลิขิตที่มีชีวิตอยู่จริงในประวัติศาสตร์ ในคลิปนี้ผมจะพูดถึงเจ้าฟ้าพร หรือสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวบรมโกศ ผู้ที่รักพี่ชายยิ่งกว่าชีวิต แต่สุดท้ายก็เกลียดยิ่งกว่าสิ่งใด กับสงครามแย่งชิงบัลลังก์ระหว่างอากับหลาน จนนำมาสู่การเสียกรุงศรีอยุธยาครั้งที่สอง มาติดตามรับฟังกันได้เลยครับ สมเด็จพระเจ้าอยู่หัวบรมโกศ หรือสมเด็จพระมหาธรรมราชาธิราชที่สอง เป็นพระมหากษัตริย์รัชกาลที่ สามสิบเอ็ด แห่งอาณาจักรอยุธยา และเป็นพระองค์ที่สี่ในราชวงศ์บ้านพลูหลวง รัชสมัยของพระองค์เป็นยุครุ่งเรืองยุคสุดท้ายของกรุงศรีอยุธยา ก่อนที่อาณาจักรจะล่มสลาย สมเด็จพระเจ้าอยู่หัวบรมโกศ มีพระนามเดิมว่าเจ้าฟ้าพร เสด็จพระราชสมภพเมื่อพุทธศักราช สองพันสองร้อยยี่สิบสาม ในรัชกาลสมเด็จพระนารายณ์มหาราช เป็นพระราชโอรสในสมเด็จพระสรรเพชญที่แปด หรือพระเจ้าเสือ ซึ่งในตอนนั้นมียศเป็นหลวงสรศักดิ์ ช่วยงานในกรมช้างของพระเพทราชา มีพระเชษฐาที่มีบทบาทสำคัญต่อพระองค์มากๆ คือเจ้าฟ้าเพชร เจ้าฟ้าทั้งสองพระองค์ทรงผ่านเรื่องราวในประวัติศาสตร์ครั้งใหญ่หลายเรื่อง ไม่ว่าจะเป็นเรื่องการกำจัดเจ้าพระยาวิชัยเยน การก่อรัฐประหารหลังจากสมเด็จพระนารายณ์สวรรคตของพระเพทราชา การกำจัดเจ้าฟ้าอภัยทศและเจ้าฟ้าน้อย หลังจากสมเด็จพระเพทราชาทรงครองราชย์ จึงแต่งตั้งหลวงสรศักดิ์เป็นกรมพระราชวังบวรสถานมงคลหรือวังหน้า เจ้าฟ้าเพชรและเจ้าฟ้าพร จึงได้รับการแต่งตั้งเป็นเชื้อพระวงศ์ หลังจากที่สมเด็จพระเพทราชาสิ้นพระชนม์ในปีพุทธศักราช สองพันสองร้อยสี่สิบหก หลวงสรศักดิ์จึงขึ้นครองราชย์ ทรงพระนามว่า สมเด็จพระเจ้าสุริเยนทราธิบดี หรือสมเด็จพระสรรเพชญที่แปด เจ้าฟ้าเพชรจึงได้รับแต่งตั้งเป็นผู้ดูแลกรมพระราชวังบวรสถานมงคลหรือวังหน้า ส่วนเจ้าฟ้าพร โปรดให้เรียกว่าพระบัณฑูรน้อย ซึ่งหมายถึงผู้ดูแลกรมพระราชวังบวรสถานพิมุข หรือกรมพระราชวังหลัง เป็นตำแหน่งรองลงมาจากวังหน้าของเจ้าฟ้าเพชร ในบันทึกของราชพงศาวดารกล่าวว่า แม้พระองค์กับพระเชษฐาจะได้ขึ้นเป็นถึงเจ้าฟ้า แต่ทั้งสองพระองค์ก็เกือบโดนโทษประหารจากพระเจ้าเสือผู้มีอารมณ์ร้าย พอคิดว่าพระราชโอรสทั้งสองพระองค์จะก่อกบฏ จากเหตุการณ์ที่ว่าครั้งหนึ่ง พระเจ้าเสือจะเสด็จล้อมช้างป่าแถบเมืองนครสวรรค์ ระหว่างทางโปรดให้ตั้งค่ายหลวงที่ตำบลบ้านหูกวาง ในบริเวณนั้นมีบึงน้ำขนาดใหญ่ จึงมีพระบรมราชโองการให้กรมพระราชวังบวรและพระบรรทุนน้อย ปรับถมบึงน้ำให้ราบเป็นทางเสด็จ แต่เมื่อพระเจ้าเสือเสด็จไปบนคูนั้น ช้างพระที่นั่งเหยียบหล่มล้มลงไป พระเจ้าเสือพิโรธมาก คิดว่าพระราชโอรสทั้งสองพระองค์คิดการกบฏ จึงยกพระแสงของเงาจะฟันพระเศียรเจ้าฟ้าเพชร แต่เจ้าฟ้าพรที่รู้ว่าจะต้องโทษหนักจากพระบิดาอย่างแน่นอน จึงเลือกที่จะช่วยชีวิตพระเชษฐา ด้วยการเอาด้ามพระแสงขอรับไว้ แล้วรีบใส่ช้างพระที่นั่งของทั้งสองพระองค์หนีไป หลังจากสมเด็จพระเจ้าเสือทรงใจเย็นลง จึงทรงสั่งให้ถอนโทษประหาร แต่โปรดให้จับลงอาญาทั้งสองพระองค์เช้าเย็น จนกว่าจะเสด็จคืนพระนคร สุดท้ายทั้งสองพระองค์จึงไปเฝ้ากรมพระเทพามาตย์พระราชมารดาเลี้ยงของพระเจ้าเสือ เจ้าฟ้าทั้งสองพระองค์จึงได้รับพระราชทานอภัยโทษ จากจดหมายเหตุของปีแยบริโก ประมุขมิสซังสยามคนสุดท้ายในสมัยกรุงศรีอยุธยา ในปีพุทธศักราช สองพันสองร้อยห้าสิบเอ็ด พระเจ้าเสือประชวรหนัก และทรงพิโรธเจ้าฟ้าเพชรซึ่งเป็นองค์รัชทายาท ผู้มีสิทธิ์ที่จะขึ้นครองราชสมบัติต่อไป จึงออกคำสั่งว่าจะมอบราชสมบัติให้แก่เจ้าฟ้าพร พระราชโอรสองค์รอง ซึ่งเป็นพระบรรทูลน้อย เมื่อพระเจ้าเสือสวรรคต เจ้าฟ้าพร กรมพระราชวังบวรสถานพิมุข จึงถูกแต่งตั้งเป็นพระมหากษัตริย์องค์ต่อไป แต่พระองค์ไม่ยอมขึ้นของราชย์ ทรงถวายราชสมบัติแก่สมเด็จพระเชษฐา ทำให้เจ้าฟ้าเพชรได้ขึ้นของราชย์ เฉลิมพระนามว่า สมเด็จพระเจ้าภูมินทราชา หรือสมเด็จพระสันเพชรที่เก้า และทรงสถาปนาพระบรรทูลน้อย หรือเจ้าฟ้าพร พระราชอนุชา เป็นกรมพระราชวังบวรสถานมงคล ในปีพุทธศักราช สองพันสองร้อยห้าสิบห้า เป็นเวลาสี่ปี หลังจากสมเด็จพระเจ้าไทยสากขึ้นของราชย์ ได้เกิดไข้ทรพิษระบาด เกิดปัญหาข้าวยากหมากแพง และทำให้คนตายเป็นจำนวนมาก แต่หลังจากการระบาดของไข้ทรพิษจบลง ได้มีการขุดคลองสำคัญอันเป็นเส้นทางคมนาคม คือคลองมหาชัยและคลองเกร็ดน้อย มีการแข่งกันสร้างวัดระหว่างพระองค์กับพระอนุชา คือวัดมเหยงและวัดกุดีดาว ในยุคสมัยนั้น ถือว่าเป็นยุคบ้านเมืองสงบร่มเย็น พระราชพงศาวดารของไทยมีเนื้อหาหลายตอนที่ระบุว่า พี่น้องทั้งสองพระองค์นี้ทรงรักใคร่สนิทสนมกันมาก แม้จะมีศึกภายนอกพระนคร แต่ปราศจากศึกภายใน เรื่องทางประวัติศาสตร์ที่สำคัญของเจ้าฟ้าพร ก่อนจะได้ขึ้นเป็นสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวบรมโกศ ก็คือสงครามชิงบัลลังก์ระหว่างอากับหลาน พระราชพงศาวดารกรุงศรีอยุธยาบันทึกว่า ก่อนที่สมเด็จพระเจ้าไทสะจะเสด็จสวรรคต เนื่องจากประชวรที่พระชิวหาหรือลิ้น โดยสันนิษฐานว่า พระองค์อาจจะเป็นมะเร็งช่องปาก ในขณะนั้นเจ้าฟ้าพรทรงดำรงตำแหน่งเป็นกรมพระราชวังบวรสถานมงคล มีสิทธิ์ที่จะขึ้นครองราชสมบัติสืบต่อพระเชษฐาอย่างถูกต้อง แต่เมื่อพระเจ้าไทสะใกล้จะสวรรคต กลับตัดสินพระทัยยกราชสมบัติให้แก่เจ้าฟ้านเรนทร์พระราชโอรสองค์ใหญ่ แต่เจ้าฟ้านเรนทร์ไม่รับสืบราชสมบัติ เพราะเห็นว่ามีกรมพระราชวังบวรสถานมงคล ซึ่งสมควรได้สืบราชสมบัติมากกว่า พระองค์จึงออกผนวชเป็นพระภิกษุ เมื่อเป็นเช่นนั้น พระเจ้าท้ายสะจึงยกราชสมบัติให้แก่เจ้าฟ้าอภัย พระราชโอรสองค์รองแทน เป็นเหตุให้กรมพระราชวังบวรไม่พอพระทัยเป็นอย่างมาก เจ้าฟ้าพรที่มีศักดิ์เป็นอา และเจ้าฟ้าอภัยที่มีศักดิ์เป็นหลาน ทั้งสองพระองค์จึงเตรียมทำสงครามแย่งชิงราชบัลลังก์กันทันที โดยฝั่งเจ้าฟ้าอภัยโปรดให้ข้าราชการวังหลวง ตั้งค่ายอยู่รอบประตูพระนคร ส่วนเจ้าฟ้าพร ตั้งค่ายฟากคลองฝั่งตะวันออก เตรียมพร้อมที่จะทำสงคราม เอกสารคำให้การขุนหลวงวัดประดู่ทรงธรรมตอนหนึ่งระบุว่า เมื่อพระเจ้าไทสะยังไม่สวรรคต กองทัพวังหน้าของเจ้าฟ้าพร ไม่ยอมรบพุ่งกับวังหลวง นอกจากฝ่ายวังหลวงของเจ้าฟ้าอภัยจะรุกล้ำมาก่อนเท่านั้น เพราะพระเจ้าอยู่หัวบรมโกศทรงถือสัจจะและยึดมั่นในสัญญาว่า จะได้รับราชสมบัติก็ต่อเมื่อพระเจ้าไทสะสวรรคตแล้วเท่านั้น เมื่อสมเด็จพระเจ้าไทสะสวรรคต เจ้าฟ้าอภัยกับเจ้าฟ้าปรเมศพระอนุชา ก็ได้เปิดศึกสู้รบกับกรมพระราชวังบวร จนกลายเป็นสงครามกลางเมือง กินระยะเวลาไม่ต่ำกว่าหนึ่งปี เมื่อทหารฝ่ายวังหลวงพ่ายให้กับฝ่ายวังหน้าอยู่หลายครั้ง เจ้าฟ้าอภัยและเจ้าฟ้าปรเมศทรงตกพระทัยกลัว จึงเก็บพระราชทรัพย์ลงเรือพระที่นั่ง แล้วเสด็จหนีไปทางป่าโมกในเวลากลางคืน เจ้าฟ้าทั้งสองพระองค์หลบหนีอยู่เจ็ดวัน จึงถูกขุนศึกของกรมพระราชวังบวรล้อมจับตัวไว้ ทำให้เจ้าฟ้าอภัยและเจ้าฟ้าปรเมศ ถูกประหารชีวิตด้วยท่อนจันทร์ สุดท้ายกรมพระราชวังบวรเป็นฝ่ายชนะและขึ้นเป็นกษัตริย์ มีนามว่าสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวบรมโกศ หลังจากที่ได้ชัยชนะ พระองค์ยังทรงโกรธและน้อยพระทัยในหลายเรื่อง เช่นพระองค์เคยช่วยชีวิตพระเชษฐาไว้จากการโดนพระเจ้าเสือสั่งประหาร ตอนล้อมช้างป่าแถบเมืองนครสวรรค์ อีกทั้งตอนที่พระเจ้าเสือสวรรคต มีคำสั่งว่าให้มอบราชสมบัติให้แก่เจ้าฟ้าพร แต่พระองค์ก็ยังทรงมอบราชสมบัติให้แก่สมเด็จพระเชษฐา จนมาถึงตอนที่สมเด็จพระเจ้าท้ายสระจะสิ้นพระชนม์ กลับนำราชสมบัติไปยกให้แก่พระโอรสในพระเจ้าอยู่หัวท้ายสระถึงสองครั้ง ด้วยความโกรธที่สั่งสมมา สมเด็จพระเจ้าอยู่หัวบรมโกศถึงกับดำรัสว่า ให้เอาพระบรมศพของพระเจ้าท้ายสระโยนทิ้งน้ำเสีย ไม่ให้ทำตามขั้นตอนพระราชพิธีใดๆ แต่มุขมนตรีได้กราบทูลทัดทานหลายครั้ง และกล่าวว่าจะเป็นที่น่าละอายแก่อาณาประชาราษฎร์ จึงได้โปรดเกล้าให้สร้างงานพระเมรุมาตรในที่สุด จากนั้นพระองค์ได้ทำการกวาดล้างคนของฝ่ายเจ้าฟ้าอภัยจนหมด ทำให้อยุธยาขาดกำลังคน และประเทศอ่อนแอลงอย่างมาก เนื่องจากขุนศึกและทหารฝีมือดีหลายคนต้องตายลง สงครามครั้งนี้จึงกลายเป็นสงครามกลางเมืองภายในที่รุนแรงยาวนาน จนไพร่พลในพระนครเบาบางลง อุปนิสัยวรรณกรรม และการเมืองการปกครอง ในยุคสมัยของสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวบรมโกศขึ้นของราช พระราชพงศาวดารกรุงสยามได้บันทึกไว้ว่า สมเด็จพระเจ้าอยู่หัวบรมโกศนั้น มีนิสัยต่างจากพระเจ้าเสือผู้เป็นพระบิดา กับสมเด็จพระเจ้าไทยสะพระเชษฐามาก ทรงประพฤติกุศลสุจริตธรรม สมณพราหมณ์และประชาราษฎรเป็นสุขกันทั่วหน้า ถึงหน้าเกี่ยวข้าวก็เสด็จไปเกี่ยวที่ทุ่งนาหลวง และให้พระราชบุตรพระราชธิดา นางกำนัลไปทำกับข้าวแจกจ่ายราชาคณะที่อยู่อารามหลวงทุกๆปี ทั้งยังมีแข่งวิ่งวัววิ่งควายและพายเรือ ชาวบ้านมีแต่สนุกทั่วกันทุกฤดู สมเด็จพระเจ้าอยู่หัวบรมโกศทรงศรัทธาเลื่อมใส และถือปฏิบัติตามแนวพระพุทธศาสนาอย่างยิ่ง ตลอดรัชกาลของพระองค์ ทรงใส่พระทัยทำนุบำรุงพระพุทธศาสนาให้เจริญรุ่งเรือง จิตรกรรมในรัชกาลของพระองค์ นับว่าเป็นศิลปกรรมยุคที่สี่ที่เจริญรุ่งเรืองสูงสุดในสมัยอยุธยาตอนปลาย โดยเขียนเป็นภาพเล่าเรื่อง แสดงให้เห็นถึงลักษณะของจิตรกรรมไทยบริสุทธิ์อย่างสมบูรณ์ ด้านวรรณกรรม ทรงทำนุบำรุงบทกวีและวรรณคดีให้เจริญรุ่งเรืองเป็นอันมาก มีงานนิพนธ์ทุกชนิดโดยเฉพาะกลอน ทั้งกลอนกลบทและกลอนบทละคร วรรณคดีชิ้นเอกที่เป็นที่รู้จักจนมาถึงปัจจุบัน เช่น โคลงชะลอพระพุทธไสยาสน์ โคลงประดิษฐ์พระร่วง แบบเรียนภาษาไทยจินดามณีฉบับพระเจ้าบรมโกศ กฤษณาสอนน้องคำฉัน และอีเหนา พระนิพนธ์โดยพระราชธิดาในสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวบรมโกศเป็นต้น แต่ทว่าในด้านการเมืองการปกครอง ในรัชสมัยพระองค์ก็ยังมีความขัดแย้งสูงมาก ไม่สามารถควบคุมการแสวงหาผลประโยชน์ของขุนนางได้ เนื่องจากเหล่าขุนนางมีการขยายบทบาทผ่านทางการค้า จนกระทบโครงสร้างชนชั้นมูลนาย ไพร่ซึ่งเป็นกลุ่มคนส่วนใหญ่ยังคงอยู่ในสภาพลำบาก เหล่าพ่อค้าคหบดีเจ้าสัวต่างๆได้เข้ามาเกี่ยวพันในราชสำนัก โดยมีการสร้างสายสัมพันธ์ทางเครือญาติระหว่างตระกูลคหบดีกับตระกูลขุนนาง มีการกินสินบนในหมู่ข้าราชการทุกระดับ อีกทั้งยังมีการซื้อขายตำแหน่งราชการอย่างกว้างขวาง ทั้งในราชธานีและหัวเมือง สมเด็จพระเจ้าอยู่หัวบรมโกศทรงใช้มาตรการที่รุนแรงในกรณีที่ขุนนางแสวงหาผลประโยชน์จนเกินขอบเขต ทรงตราและปรับปรุงกฎหมายหลายฉบับ แต่ก็ไม่สามารถแก้ปัญหาฉ้อราษฎร์บังหลวงให้หมดไปได้ ในปีพุทธศักราช สองพันสองร้อยเก้าสิบสาม พระราชพงศาวดารกรุงสยามบันทึกไว้ว่า ก่อนถึงวาระสุดท้ายของสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวบรมโกศนั้น เกิดอาเพศใหญ่ปรากฏขึ้นถึงเจ็ดประการคือ หนึ่ง มีฟ้าผ่าลงตรงระเบียงพระบรมมหาราชวัง ไฟไหม้ลุกลามไปหลายแห่ง สอง ฝูงอีกาจับกลุ่มกัน จิกตีกันจนบาดเจ็บล้มตาย สาม หลวงพ่อมงคลบพิตรมีน้ำพระเนตรไหล สี่ อีกาใหญ่บินเอาอกเข้าเสียบตรีศูลของพระที่นั่งในพระบรมมหาราชวัง ห้า น้ำในแม่น้ำเป็นสีแดงดังเลือด หก เสียงใบไม้เหมือนเสียงคนร่ำไห้ระงมเมือง เจ็ด ไก่ตัวเมียขันได้กลายเป็นไก่ตัวผู้ เมื่อถึงเวลาค่ำราว สิบแปดนาฬิกา สมเด็จพระเจ้าอยู่หัวบรมโกศจึงเสด็จสวรรคต เมื่อวันพุธที่ ยี่สิบหก เมษายน พุทธศักราช สองพันสามร้อยหนึ่ง สิริพระชนมายุ เจ็ดสิบแปด พรรษา จากนั้นเจ้าฟ้าอุทุมพร พระอนุชาของเจ้าฟ้าเอกทัต ซึ่งมีตำแหน่งเป็นกรมพระราชวังบวร จึงขึ้นของราชย์มีพระนามว่า สมเด็จพระมหาธรรมราชาธิราชที่สาม แต่เจ้าฟ้าเอกทัตพระเชษฐากลับเสด็จขึ้นประทับบนพระที่นั่งสุริยาตอมรินทร์ ซึ่งเป็นที่ประทับของกษัตริย์ เพราะอยากได้ราชสมบัติ สมเด็จพระเจ้าอุทุมพรเลยสละราชสมบัติให้ หลังจากครองราชย์ได้เพียงแค่สิบวัน แล้วเสด็จออกผนวชที่วัดประดู่ เจ้าฟ้าเอกทัตจึงได้ขึ้นเป็นกษัตริย์มีพระนามว่า สมเด็จพระบรมราชาที่สาม ซึ่งเป็นรัชกาลสุดท้ายแห่งอาณาจักรอยุธยา ก่อนจะเกิดการเสียกรุงศรีอยุธยาครั้งที่สอง ในคลิปต่อไปจะเป็นตัวละครหรือเหตุการณ์ใดจากเรื่องพรหมลิขิตที่มีอยู่จริงในประวัติศาสตร์ ฝากกดติดตามรับชมกันด้วยนะครับ
สุดท้ายนี้ลุงข้างบ้านขอขอบคุณทุกคนที่รับชมกันจนจบคลิป และฝากกดไลค์กด ซับสไครบ์ เพื่อติดตามคลิปใหม่ๆจากช่องเรากันด้วยนะครับ